วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโต กลยุทธ์ในการหาลูกค้าใหม่บนโลกออนไลน์ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี jump dot co dot th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งเลยนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ค้นหาทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ เรื่องการหาลูกค้าใหม่สำหรับตัวผมนะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาเล่าให้คุณฟังแนวทางในการหาลูกค้าใหม่บนโลกออนไลน์ในสไตล์แบบผมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ถ้าพูดถึงวิธีการที่จะหาลูกค้าใหม่เนี่ย เราสามารถจะแบ่งวิธีออกมาได้เป็นสองวิธีใหญ่ๆนะครับ วิธีแรกก็คือเจาะเข้าไปหาลูกค้าที่คุณต้องการด้วยตัวคุณเอง ภาษาอังกฤษเทอมของมันเรียกว่า prospecting ถ้าจะเปรียบเปรยให้คุณเห็นภาพนะครับ ก็เหมือนกับว่าคุณเป็นสิงโตเจ้าป่าออกไปหาเหยื่อล่าสัตว์ หาอาหารที่คุณต้องการนะครับ prospecting เนี่ยในเชิงทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนในการทำ prospecting กรองหาลูกค้าที่ใช่นะครับ ส่วนวิธีที่สองใช้ผมให้ชื่อว่าใช้การตลาดดึงดูดความสนใจของลูกค้าให้เข้ามาหาคุณ ภาษาอังกฤษก็คือ marketing นั่นเอง ถ้าเปรียบภาพเปรียบให้คุณเห็นภาพนะครับ เปรียบเปรยคุณเหมือนนายพรานที่คุณสร้างกับดักแล้วกันนะฮะ สร้างกับดักที่จะดึงดูดความสนใจ เพื่อจะล่อสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาหาคุณครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยคุณควรจะใช้ทั้งสองวิธีนะครับในการเข้าไปหาลูกค้าใหม่ ทั้งแบบ prospecting แล้วก็แบบ marketing นะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรเหมาะสมแต่เราควรจะผสมผสานกัน แต่สำหรับตัวผมเนี่ยกลยุทธ์แบบ prospecting เนี่ยหรือการเข้าไปหาลูกค้าด้วยตัวคุณเองเนี่ยโดยนิสัยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะไปพูดคุยหรือขายของให้กับคนแปลกหน้า ผมคิดว่าคุณคุณหลายๆคนก็คงจะมีนิสัยคล้ายๆกับผม ดังนั้นผมจะเลือกใช้กลยุทธ์ Marketing มากกว่า โดยการใช้สื่อออนไลน์ ช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าที่ใช่ แล้วก็ให้เขาเนี่ยติดต่อเข้ามาในบริษัทของผมด้วยตัวเขาเอง ผมใช้วิธีนี้มากกว่า intro มาตั้งยืดยาวก็จะมาเล่าให้คุณฟังนี่แหละครับว่าในวิดีโอตัวนี้ผมจะแสดงจะเล่าให้คุณเห็นถึง สาม วิธีที่ผมใช้โดยวิธีกลยุทธ์ Online Marketing เนี่ยครับที่จะทำให้ลูกค้าติดต่อเข้ามาหาคุณด้วยตัวเขาเองครับ ข้อที่หนึ่ง ผมใช้ Google Ads บวกด้วย ไลน์ โอ เอ นะครับ ผมใช้การทำโฆษณาด้วย keyword หลักๆ บนหน้า Google Search นะครับ ผมก็พยายามใช้ keyword ที่ผมคิดว่าลูกค้า ที่ที่ผมต้องการเนี่ยน่าจะใช้พิมพ์เพื่อจะค้นหาข้อมูลบน Google Search นะครับ ตัวอย่างตัวอย่าง keyword ก็เช่นประมาณว่าบริษัทรับทำการตลาดออนไลน์ บริการทำโฆษณาออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะแสดงโฆษณาไว้เมื่อลูกค้ากด ค้นหาเข้ามาก็จะแสดงเป็นข้อความโฆษณา ลูกค้าคลิกที่ข้อความโฆษณาก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ของผม บนเว็บไซต์ของผมเนี่ยผมจะแสดงข้อมูลเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นในความเชี่ยวชาญของ SME Jump ในเว็บไซต์ผมจะมีข้อมูล มีภาพ มีวิดีโอ มีประกาศนียบัตรอย่างต่างๆ เพื่อจะแสดงให้เขาเห็นว่า SME Jump สามารถที่จะแก้ปัญหาให้เขา ให้กับเขาได้นะครับ เสร็จแล้วผมจะในสุดท้ายของเว็บไซต์ ผมจะวางปุ่ม LINE โอ เอ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลติดต่อเข้ามาแบบง่ายๆครับ key สำคัญที่จะทำให้วิธีนี้ได้ผลนะครับ คุณต้องควรคุณควรจะใช้ keyword ในการทำโฆษณาบน Google Ads เนี่ยควรเป็น keyword ที่มันเฉพาะเจาะจงบ่งบอกถึง action อะไรบางอย่าง ที่ถ้าลูกค้าพิมพ์เข้ามาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของคุณนะครับ action ที่ผมว่าก็ตัวอย่าง keyword ที่ผมเล่าให้คุณฟังนะ บริการทำการตลาดออนไลน์ หรือพิมพ์คำว่ารับยิงโฆษณาออนไลน์ อารมณ์ประมาณนี้มันจะเป็น keyword ที่บ่งบอกถึง action ที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามา คน search คำเหล่านี้เขาน่าจะมีกำลังหาคนช่วยทำโฆษณาอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เมื่อเขาเข้ามาที่เว็บไซต์ของคุณแล้วเนี่ยคุณควรจะแสดงข้อมูล ที่จะทำให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้ และสุดท้ายนะครับก็วางปุ่ม LINE โอ เอ ที่ผมบอกเนี่ยหรือวางช่องทางการติดต่อที่ลูกค้าสามารถจะติดต่อสอบถามข้อมูลได้ง่าย ๆ เพื่อจะทำให้เราได้ lead ที่เข้ามาแบบง่ายๆก่อน แล้วเราก็ค่อยให้ข้อมูลเขากลับไป เพื่อจะสามารถปิดการขายในอนาคตได้นะครับ วิธีที่สองที่ผมใช้นะครับ ผมใช้วิดีโอ YouTube เป็นตัวสร้างฐานผู้ติดตาม และก็เป็นช่องทางที่แสดงความเชี่ยวชาญให้คนเห็นนะครับ ผมเข้าใจดีว่าลูกค้าต้องการทำงานกับคนที่เชี่ยวชาญครับ และ YouTube เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณสามารถที่จะแสดงความเชี่ยวชาญให้คนบนโลกออนไลน์รับรู้นะครับ คุณลองนึกภาพนะครับ ถ้าคุณ ต้องการค้นหาข้อมูลคุณจะไป search ใน Google แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณต้องการวิธีแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง คุณจะเข้าไปใน YouTube แล้วก็ search หาวิธี โดยที่คุณขี้เกียจอ่านครับ คุณอยากจะดูวิดีโอเลยว่ามีใครแสดงวิธีแก้ปัญหา ดังนั้น YouTube จึงเป็นช่องทางที่คุณสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มคนที่กำลังมีปัญหาอยู่นั่นเอง ที่ จะสามารถคุณจะสามารถนำเสนอสินค้าหรือบริการ เพื่อจะช่วยแก้ปัญหาให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นครับ key สำคัญของการใช้วิดีโอ YouTube เพื่อที่จะหาลูกค้าใหม่ๆ ก็คือ คุณต้องสร้างวิดีโอ YouTube ในหลากหลายหัวข้อหัวข้อนะครับ และเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ ถ้าพูดในสไตล์ผมก็คือคุณก็พยายามสร้างวิดีโอเพื่อจะเต้นรำรอบๆธุรกิจของคุณนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้วิดีโอ YouTube ของคุณเนี่ยไปแสดงบนหน้า YouTube ในหลากหลาย keyword นั่นเองนะครับ เพื่อจะทำให้การเข้าไปหาลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ เพราะคุณคุณจะไปวิดีโอของคุณจะไปติดไปติดอยู่ในใน keyword หลากหลาย keyword บนหน้า YouTube นั่นเอง และสิ่งสำคัญอันดับต่อไปก็คือ คุณต้องทำวิดีโอ YouTube ออกมาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะสร้างผู้ติดตามจำนวนผู้ติดตามของคุณให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งคุณมีคนติดตามวิดีโอคุณมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย คุณก็สามารถเปลี่ยนให้เขามาเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ วิธีที่ สาม การทำไลฟ์ช่วยได้มากเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่กล้าไลฟ์ครับ ผมทำวิดีโอ YouTube มา หก ปี ผมอัดวิดีโอแล้วก็โพสต์ลง YouTube Facebook นะครับ ไม่กล้าไลฟ์ครับ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีคนดู แต่เมื่อผมลองทำไลฟ์ดูเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเองนะครับ เมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเอง มันทำให้ผมเข้าใจถึงกลุ่มคนมากขึ้น ทำให้ผมเห็นว่าเขามีปัญหาอะไร เขาต้องการอะไรบ้าง เพราะเขาจะถามหรือเขียนมาในคอมเมนต์ระหว่างไลฟ์เลยนะครับ การทำไลฟ์ในมุมของผมเนี่ยยังช่วยสร้าง personal brand ได้ดีมากขึ้น เพราะผมใช้กลยุทธ์ในการสร้าง personal brand เพื่อสนับสนุน business brand SME Jump ของผมนะครับ เพราะการทำไลฟ์เนี่ยทำให้คนดูรู้สึกไม่รู้จะใช้คำว่า real ฮะ รู้สึกมันจริงอะ่ะ แล้วก็สามารถจดจำภาพลักษณ์ที่ผมนำเสนอได้ดีกว่าและง่ายกว่านะครับ ดังนั้นการทำไลฟ์เนี่ยช่วยส่งเสริม personal brand ของคุณได้อย่างดี และจากข้อมูลของผมนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ผมทำไลฟ์เนี่ยผมจะพูดให้คนติดต่อเข้ามาที่ LINE at SME Jump ระหว่างไลฟ์นะครับ ผมได้มีข้อมูลว่าจำนวนคนร้อยคนที่เข้ามาในบริษัทผมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาจากการทำไลฟ์ของผม ตัวเลขนี้เพื่อจะบอกคุณว่าเออไลฟ์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยหาลูกค้าใหม่ๆ หรือ lead ใหม่ๆ เข้ามาให้กับบริษัทของคุณครับไลฟ์ที่ผมทำเนี่ยผมจะทำไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ผมพยายามที่จะไลฟ์พร้อมๆกันทั้ง สอง แพลตฟอร์มเลยคือ Facebook แล้วก็ YouTube เพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มคนให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามไลฟ์แบบสม่ำเสมอเป็นเวลาที่ชัดเจน คือผมทำไลฟ์ทุกๆ หกโมงเย็นของวันพุธและพฤหัส เพื่อที่ให้ผู้ที่สนใจในเนื้อหาเนี่ยติดตามไลฟ์อย่างต่อเนื่อง และผมพยายามที่จะทำไลฟ์ให้กระชับไม่เยินเยอะจนเกินไป และพยายามตอบคำถามทุกคอมเมนต์ที่เขาเขียนเข้ามาระหว่างไลฟ์นะครับ เพราะว่าจุดเด่นของการไลฟ์ก็คือ เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ สอง ทางระหว่างคนทำไลฟ์และคนผู้ติดตามนะครับ และหน้าตรงนี้ที่ผมค้นพบก็คือการที่ตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่คนติดตามไลฟ์ก็ต้องการนะครับ เพราะเขาต้องการเขาติดปัญหา หรือลูกค้าคุณติดปัญหาเขาต้องการคำตอบทันทีเลยครับ งั้นไลฟ์การทำไลฟ์และตอบทุกคอมเมนต์ช่วยคุณได้ครับสามเรื่องที่ผมเล่าให้คุณฟังนะครับ เป็นวิธีหาลูกค้าใหม่ของผม ในโดยใช้คอนเทนต์ที่น่าสนใจ แล้วก็ใช้ Google ในการเจาะหาลูกค้าที่ผมต้องการ ใช้การทำไลฟ์เพื่อสนับสนุน Personal Brand นะครับ ดึงให้ลูกค้าเป้าหมายของผมเนี่ยเข้ามาติดต่อสอบถามที่บริษัทของผม ในหนึ่งวันเนี่ยจะมีคนสอบถามเข้ามาหลายสิบคนต่อวันนะครับ ด้วยวิธี สาม วิธีที่ผมเล่าให้คุณฟังนี่แหละ หวังว่ามันจะเป็นไอเดียเพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะทำวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมศาสตร์ เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ
Ay, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave.